แสดงบทหนังจิ้นโดยมีผู้กำกับสั่งเปลี่ยน หนังจิ้น <laughs> action ที่ผ่านมาเรารู้จักกันมานานแล้วนะเว้ย
เปลี่ยน
ที่ผ่านมาเรารู้จักกันเมื่อกี้เลยนะเว้ย
เวลามันเป็นแค่ตัวเลข
เปลี่ยน
เวลามันผ่านมานานแล้ว เวลาที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ฉันได้เจอเธอ แล้วฉันตกหลุมรักเลยว่ะ
เปลี่ยน
ฉันได้เจอเธอแล้วฉันไม่ชอบหน้าเธอเลยว่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราชอบแกมากเลยนะเว้ย
ฉันก็ชอบแกนะ
เปลี่ยน
แต่ฉันจะบอกว่าฉันไม่ชอบแกเลยว่ะ
เปลี่ยน
มีใจนิดหน่อยก็ได้
แค่นิดหน่อยเองเหรอวะที่ผ่านมาเว้ย
ทำอะไรกันเนี่ย
ไออาร์ตใครอะ
เราอยากจะบอกว่าเขาคือแฟนของเราเองเขาคือแฟนของเราเอง
เปลี่ยน
เขาคือเพื่อนของเราเอง
เปลี่ยน
เพิ่งเจอเมื่อกี้แหละ
ไม่จริงถ้าเพิ่งเจอเมื่อกี้จะจับแขนกันทำไม
ไม่ยุ่งกับเรา
เอาอย่างนี้ถ้าเรารักนายทั้งสองคนได้ไหม
จับในอกฉันสิข้างในมันเต้นแรงมากเลยนะลองนึกภาพสิถ้าเราสามคนอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยคัด
เฮียแม่งนักแสดงเล่นได้ไงวะ
ร่วมกับไม่เอาอะไรเลย
โอเคจบแล้วไปติดตามพวกเรา3คนอ้ามครับ
ผมแบงค์ครับ
ครับ
จริงครับ